ส่งเสียงทักทายไปยังแฟนๆทางบ้านครับ วันนี้เรากำลังจะได้ดูเกมสุดพิเศษนะครับ ซีรีส์ Best of Three ครับทีมไหนชนะก่อน สอง เกมชนะไปเลย สวัสดีครับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การแข่งขันในวันนี้ครับ วันนี้อยู่กับผมธีริบัตรหนองสาและคุณสรุตวิทูวินิตครับ วันนี้เราจะได้ดูเกมที่น่าติดตามมากๆนะครับแฟนๆทุกคนรอคอยครับ วันนี้เราจะได้ดูเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับแมนยูไนเต็ดครับ
เอาละครับ วันนี้บรรยากาศยอดเยี่ยมจริงๆครับ ผลการแข่งขันฟุตบอลจะเป็นอย่างไรครับ เราเชียร์กันให้สนุกเชียร์กันให้เต็มที่ครับ ไปสนุกด้วยกันครับ
ชาบี้ เดนิส ซัวเรส เวนรูนี่ได้บอล ชาบี้ได้บอล โอกาสขึ้นนำแล้วครับ ฟรีคิกของแมนยูไนเต็ดครับ เซซิยม จูดเบลลิงแฮมเก็บบอลไว้ครับ เดนิส ซัวเรส แมนยูไนเต็ดลุยขึ้นมาแล้วครับคุณผู้ชม โอ้โหต้องบอกว่าเกือบไปแล้วนะครับว่าตัดบอลได้ลูกนี้สวยเลยครับ แมนยูไนเต็ดได้บอลไปครับ ยังมีเพื่อนเป็นทางเลือก ทอมแคนนี่ โอกาสเน้นๆ จากบอลที่ไหลมาเนี่ยผู้รักษาประตูออกมาเก็บได้ครับ เวนรูนี่ สกัดบอลได้เยี่ยมครับ เดนิส ซัวเรส โอกาสได้ประตูมาแล้ว โอกาสที่ดีเลยครับของแมนยูไนเต็ดจากลูกเตะมุม ในที่สุดครับคุณผู้ชมพวกเขาทำได้จริงๆนะครับขึ้นนำไปแล้วครับโอ้โหตามนั้นเลยครับคุณผู้ชมครับควบคุมทุกอย่างเอาไว้ได้ แล้วก็ขึ้นนำจริงๆครับ
เรามาดูภาพช้าอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ น้ำหนักดีมากครับโหม่งจังหวะนี้ครับ ผ่านเข้าประตูไปเลยครับ โอ้โห ยอดเยี่ยมจริงๆ
ผู้ตัดสินให้เป็นฟรีคิกของแมนยูไนเต็ดครับ ชาบิเอร์นันเดสบรูโน่มาแล้ว โอกาสนี้ว่าไงติดเซฟแต่ว่าบอลยังอยู่ในการเล่นครับ บอลอยู่กับอีกทีมเลยครับ ผู้ตัดสินเป่านกหวีดจบ สี่สิบห้า นาทีแรกนะครับคุณผู้ชมช่วงนี้เราพักกันครู่เดียวครับ มาลุยกันต่อในช่วงครึ่งหลังนะครับ ดูว่าแมนยูไนเต็ดนั้นจะพลิกเกมได้หรือเปล่าครับ เกมรุกทำได้ดีครับ โอกาสเสมอมาแล้วครับ โอ้โห เซฟได้ครับ มามีโอกาสมาแล้วครับ โอกาสยังไม่หมดครับ เรียบร้อยครับประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับพวกเขาได้ประตูครับ ตอนนี้ขยับนำห่างไปแล้ว
โอ้โหมาดูกันอีกทีครับข้ามมาคนเดียวครับลากตะลุยมาจากระยะไกลเลยครับแล้วทำประตูได้ด้วยครับไม่มีใครหยุดเขาได้ครับ เป็นประตูที่สุดยอดไปเลยครับ
แมนยูไนเต็ดก็เปลี่ยนตัวครับ เดนิส ซัวเรส ซนได้บอล บอลของซนครับว่าเพื่อนก็มาด้วยครับ เวนรูนี่ รูนี่มาแล้ว เอาเลยครับโอกาสมา เรียบร้อยครับนำห่างไปได้อีกครับ
นี่ครับต้องชมเลยครับดูกันอีกครั้งนึงครับมาอยู่ตรงนี้ครับแล้วก็ยิงระยะเผาขนเข้าไปครับแม่ง่ายๆเลยครับเป็นประตูที่สุดยอดครับ
ลุยกันต่อครับตอนนี้แมนยูไนเต็ดนำห่างไปไกลแล้วครับ เดนิส ซัวเรส เวนรูนี่
โอ้เสียงแหบ
เดวิดบรูคส์ เวนรูนี่
ครั้งนี้กูไม่กูครั้งนี้กูไม่
เดนิส ซัวเรส
โอ้ยครั้งนี้ครั้งนี้ไม่ได้โกน
บอลอยู่ที่บรูโน่ โอกาสดีมากๆมาแล้วครับ
ใจด้วยโอ้
โดนจับล้ำหน้าไปครับโอ้โหน่าเสียดายโอกาสตรงนี้ครับ
เกือบตายละ เออ ต่อไปเออ ชามะนาวต้องการชามะนาว เออเอาเออเออเอ้ย เอาบักเอาสัตว์
ทอมแคดี้
คอปแคดดี้
เดนิสซัวเรส
เดนิสวอริส
เดวิดบรูคส์
เดวิดบุ๊กเดเดวิด
บรูโน่เฟร์นันด์ชาบีเอร์นันเดส เวนรูนี
นี่เป็นจังใสเป็นจังใสแล้วกูก็โดนต่อนี่
สนได้บอก เดนิสซัวเรส ซนฮึงมินบรูโน่มาแล้วครับ
จังหวะนี้จังหวะนี้ไม่
จอแบบนี้ต้องใส่แล้ว สกัดได้เยี่ยมเลยครับ นาทีสุดท้ายแล้วหมดเวลาการแข่งขันแมนยูไนเต็ดเป็นฝ่ายแพ้ในเกมนี้ครับ
โอ้โห
ไว้
ใช่ครับอาจจะดูเหมือนผิดฟอร์มไปเลยนะครับวันนี้ครับ
น้ำใจ
แม่แล้วก็มาแพ้ด้วยผลต่างประตูเกินหนึ่งประตูแบบนี้ด้วยครับ โอ้ถือว่าเหนื่อยเลยครับ ก็ต้องน่าตำหนิเลยครับทั้งแนวรับแล้วก็แดนกลางด้วย
บ๊ายบายนะครับ